สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ปูพื้นครับ นี่ ปูพื้น ลายไม้เป็นพื้นสติกเกอร์ เดี๋ยว เรามาลองดูกันว่าจะออกมาแบบไหน นี่ครับของแถมจะมีตัวปาด อันหนึ่ง ครับ ม้วนหนึ่งครับ เราลองดูกัน เราทำได้คุณทำได้ นี่นะครับคือพื้นที่ที่เราจะปู ห้องนั่งเล่น เดี๋ยวเนี่ยเราจะเคลียร์ของตรงนี้ออกให้หมด เดี๋ยวทำความสะอาดพื้นไม่ให้มีฝุ่น เพื่อที่ว่ากาวจะได้ยึดติดกับปูน ยังไงเดี๋ยว รอติดตามนะครับ งานนี้เด็กๆก็สามารถทำได้นะครับมาช่วยจับช่วยทำง่ายๆครับ ไม่ยาก มีเด็กแฝด2คนมาช่วยทำงานก็จะเร็วขึ้น นี่เป็นพ่อแล้วละ พ่อมาช่วยอีกแรงหนึ่ง ช่วยกัน2คนครับง่ายๆคนเดียวก็ทำได้2คนก็ยิ่งดี ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ก็คือปูเอาที่รีดใต้อากาศ ถ้าขยันหน่อยก็รีดให้เรียบถ้าไม่ขยันก็ ปูไปก็ได้ครับ เดินไปทุกวันทุกวันแล้วมันก็เรียบเอง ปูไปได้เยอะแล้วครับ ช่วยกัน จับ มุมเส้นตรงให้ได้นะครับ ถ้า มุมเส้นตรงได้แล้วก็ ลอกสติ๊กเกอร์เลย ยาวมาเลยครับง่ายเลยดึงปื๊ดเลย หมดแล้วครับหนึ่งม้วนไม่พอ ต้องหามาเติมอีกนิดนึง <laughs> ครับผมยังไงบ้านใครที่ อยากติดนะครับลองหาซื้อมาดูนะครับไม่แพง นะครับ เดินง่ายนุ่มนอนเล่นนั่งเล่นนอนเล่น สบาย โอเคครับขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม